สวัสดีค่ะผู้จัดช่อง Wan La Week นะคะ วันนี้จะมาสอนย้อมผมด้วยยาม่วงนะคะ นี่อันนี้ อันนี้ก็คือผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ ขวดประมาณนี้ บางร้านก็จะใหญ่กว่านี้นิดนึง ทำง่ายๆเลย แต่วิธีสำหรับคนที่กัดสีผมหรือสีผมอ่อนแล้วเท่านั้นนะคะ ถึงจะทำได้ ก็คือของที่ต้องมีเนี่ย ก็จะเป็นยาม่วงที่เป็นส่วนผสมหลัก แล้วก็ตัวครีมนวดยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เป็นเป็นเนื้อแบบขาวๆครีมๆเนี่ยเพื่อเอามาผสมกันแล้วก็เอามาไว้มามาทำสีผม สูตรวิธีนี้นะคะ จะทำให้ผมไม่ค่อยแห้งเสียมากนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นครีมนวดอะเนาะ ก็เลยไม่ได้แห้งเสียอะไร แต่อีกอย่างหนึ่งที่ต้องเตรียมก็คือ oil นะคะ เอาไว้ทาทาพวกกรอบหน้าหูเนี่ย เพราะว่ายาม่วงเวลามันโดนนิ้วโดนตัวโดนอะไรอะมันก็จะติดนานนิดนึง แต่ว่าถ้าเรามี oil มันก็จะไม่ได้ติดนานขนาดนั้นนะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเริ่มด้วยการเอา oil เนี่ยทาตรงช่วงกรอบหน้าใบหูแล้วก็คอก่อนนะคะ oil ก็มีหลากหลายยี่ห้อ ก็ลองดูกันได้นะคะ อันนี้ตัวที่เราซื้อมาก็คือซื้อมาตอนวัตสันจัดโปรโมชั่นถูกมาก เสื้อก็ถ้าใครไม่มีตัวปิดเสื้อเงี้ยก็ใช้เสื้อสีเข้มๆแทนก็ได้เหมือนกันนะคะ ทาหูเยอะๆ เพราะว่าหูมันใกล้ใกล้ผมที่สุดเนี่ยเดี๋ยวมันจะติดนานเรียบร้อยแล้วนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมอย่างอื่นด้วยก็คือ เราลืมบอกไว้ก็จะมีถุงมือด้วยนะคะ แล้วก็หวี แล้วก็ตัวคนตัวคนให้ครีมนวดกับยาม่วงยาม่วงเข้าหากัน แต่วันนี้เราจะใช้ช้อนนะคะ เพราะคนง่าย อันนี้ก็คือครีมนวดของเรา แต่ว่ามันมีน้อย เราก็เลยจะเอาอีกตัวหนึ่งมาผสม อันนี้จะเป็นตัวที่เอามาผสมก็คือคูเซตเคอราตินนะคะ ใช่ไหมเคอราตินใช่ อันนี้มันเคยใช้ครั้งหนึ่งกลิ่นหอมมาก แล้วก็เอ่อมันทำให้ผมนุ่มอะค่ะ ตัวเนี้ย แต่ว่าหาซื้อยากนิดนึง อันนี้ก็คือได้มาจาก Shopee อีกแล้ว ทุกวันนี้ซื้อของจาก Shopee อย่างเดียวไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลย เทครีมนวดเอาให้พอรู้สึกว่ามันพอดีกับผมเรานะคะ ถ้าสมมติว่าขาดอะมันจะผสมแล้วสีมันจะเพี้ยนใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราถ้าเราผสมเกินอะอย่างน้อยรอบหน้าครั้งถัดไปเราก็ยังเอามาใช้ได้อีก อันนี้เราขอเพิ่มอีกนิดนึง ซื้อเป็นครีมนวดกระปุกแบบนี้มันจะถูกกว่าครีมนวดที่มันเป็นหลอดๆนะ แล้วก็เราเอากระปุกมันมาใช้ได้ด้วย ใครอยากลองตัวนี้ก็ลองได้นะคะ ก็คือไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรใดๆเลย แต่ว่าของมันดีก็เลยอยากมาแนะนำอันนี้คือเนื้อครีมนวดมันจะต่างสีกัน เดี๋ยวเราขอผสมตัวเนื้อครีมนวดก่อนแล้วค่อยใส่ยาม่วงไปผสมอีกนะคะ อันนี้ก็คือเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นยาม่วง ใส่ไม่ต้องเยอะมากนะ เดี๋ยวมันเข้ม ก็คือถ้าเราผสมแล้วมันอ่อนอะเราสามารถที่จะเติมได้ แต่ว่าถ้าเราผสมแล้วมันเข้มอะเราเอาครีมนวดมาผสมเรื่อยๆ มันรู้สึกว่ามันจะไม่คุ้มเท่าเราค่อยๆใส่ เท่านี้ก่อน เห็นไหมอะประมาณหยดกว่าๆนะคะ วางดีๆนะคะ เพราะว่ายาม่วงมันเวลาติดพื้นติดอะไรอะมันติดนานมากเลย อันนี้ก็คนนะคะ โอ้โอ้โอ้ไหลไหลไหล <laughs> เราใช้ช้อนไม่ได้ เดี๋ยวใช้หวีแทน รอบนี้ใช้เยอะไปหน่อยก็เลยช้อนมันอ่อน อันนี้ก็จะได้ประมาณสีประมาณนี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าอ่อนไปอ่ะ ก็คือเติมได้อ่ะ อย่างเราเนี้ยรู้สึกว่าสีนี้อ่อนไป เราก็จะเติมอีกนิดนึง สีที่เราผสมได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ออกม่วงประมาณนี้ เวลาผสมก็เอาแบบสีม่วงพาสเทลพาสเทลหน่อยนะ นี่นี่ม่วงนี้น่ารักเลย อันนี้คือลงผมได้แล้วนะ ขั้นตอนต่อไปก็ถุงมือเลยค่ะ เตรียมเป็นถุงมือนะ รอบนี้เราใช้ถุงมือพลาสติก เพราะว่ามันหาซื้อง่ายแล้วก็ราคาถูกกว่าถุงมือยางด้วย แล้วยาม่วงก็ไม่กัดผมอะไรด้วยนะคะ ก็เลยใช้ผลิตภัณฑ์ได้ง่ายๆ อุ๊ยลืมกิ๊บติดผม อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะลงจากล่างด้านล่างขึ้นข้างบน เพราะว่ามันทำง่ายดีนะ ระวังสีม่วงๆมันจะไปกระเด็นโดนอย่างอื่นนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยก็ เราก็เอาจากแปรงอะมาลงผมก่อน ผมเราเนี่ยกัดประมาณสองรอบนะเพื่อนๆ ก็จะได้สีออกมาประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวตอนล้างมาดูกันว่าสีผมเราประมาณนี้ ถ้าใช้ยาม่วงแล้วมันจะทำให้ผมเรามาเป็นสีอะไรนะคะ อันนี้ก็คือลงผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ลงให้มันทั่วๆอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าของเราอ่ะมันเหลือนิดนึง ตอนแรกมันเหลืออยู่แต่เหลือนิดเดียวเงี้ย เราก็เลยเอามาลงที่ปลายผมเยอะๆ มันก็จะช่วยเรื่องแบบให้ผมมันนุ่มๆด้วย เพราะมันเป็นครีมนวดใช่ไหมคะ ก็ง่าย อันนี้ก็เดี๋ยว เอ่อ รอให้ทิ้งไว้ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แต่จริงๆจะนานกว่านั้นก็ได้เนาะ เพราะมันเป็นครีมนวดเงี้ย เราก็ทิ้งไว้เรื่อยๆ แล้วก็ไปทำนู่นทำนี่ทำเพลินๆ แล้วค่อยไปอาบน้ำสระผมนะ อันนี้ก็คือเดี๋ยว อ่า เราจะทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวสระผมออกมาแล้วเป็นยังไงมาดูกันนะคะ ไปละ บ๊ายบาย อันนี้คือผมที่เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือสีที่เสร็จแล้วเห็นปะ อันนี้คือมันไม่ได้ติดม่วงไม่ได้ติดอะไรเลย อ่า มันก็ติดม่วงหน่อยๆแหละ ด้านในที่แบบด้านในของเราช่วงนี้มันจะขาวใช่ไหม มันก็จะติดม่วง แต่ด้านนอกของเราอ่ะไม่มีแบบส่วนไหนที่เหยาะ เอ่อ กัดสีออกมาแล้วขาวเลย มันจะติดเป็นแบบสีม่นๆหน่อยอ่ะ แต่ว่ามันจะไม่เหลืองเท่าตอนเปิดคลิปแล้วนะคะ สีมันจะ เอ่อ drop ลงเนี่ยเห็นไหม การใช้สีม่วงกับผมอย่างเงี้ย แล้วถ้าใครผมเหลืองอ่ะ ก็จะทำให้สีผมที่เหลืองๆอ่ะ drop ลง ใครไม่ชอบสีเหลืองก็สามารถที่จะใช้ยายายาม่วงเนี้ยทำได้เลยนะคะ ก็สีก็จะออกมาประมาณนี้ และทำได้บ่อยด้วยนะ เพราะยาม่วงมันถูก กระปุกเนี่ย อันแค่เนี้ย สิบสอง เราซื้อมา สิบสอง บาท แล้วกระปุกนึงอ่ะ ใช้ได้เยอะมากเลยนะ เพราะว่าสีมันแบบ สีมันเข้มมากอะ แค่หยดไปสามหยดอะ ก็สามารถที่จะ เนี่ย ผมเราประมาณนี้ใช่ไหม สามารถที่จะใช้ทำทั้งหัวได้แล้วอะ นี่สวย คุ้ม ส่วนเรื่องทรีทเมนต์อะไรพวกนี้ เดี๋ยวก็ เอ่อ ไปซื้อตามแบบ วัด เอ่อ วัตสันเนี้ย บางทีมันก็มีหนึ่งแถมหนึ่ง หรือไม่ก็ชิ้นที่สอง หนึ่งบาทเนี้ยก็จะถูกลงค่ะ แล้วก็มาทำใส่ผมก็จะเป็นการบำรุงผมไปด้วย แล้วก็ดอกผมไม่ให้เหลืองไปด้วย นี่ก็คือคุ้มมากๆ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ที่ทำมายังไม่ถึงร้อยเลยมั้ง เพราะว่ากระปุกครีมนวดที่เราซื้อมามันประมาณเจ็ดสิบอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละ เราก็ซื้อผ่าน Shopee แต่ว่าอันนี้ซื้อร้านยานี้ อย่างที่บอกไป สิบสอง บาท คุ้มมาก มีติดบ้านไว้ ใครที่ชอบกัดสีผมอะไม่เสียหายเลยค่ะ ไปแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวฝากกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ